กับ KRUAUN JAIDEE นะครับ วันนี้ก็จะเอามาให้ดูนะครับสำหรับระบบเบื้องหลังนะครับที่เป็น บอท ช่วยผู้ป่วยจิตเวชนะครับ ก็สามารถช่วยได้นะครับ ดูแลได้แล้วก็ ตั้งใจคิดว่าจะเอาไว้ทำบุญด้วยนะครับ โรงพยาบาลไหนหรือศูนย์พักพิงคนไข้จิตเวชต้องการก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเคสำหรับอันนี้เป็นหลังบ้านนะครับ ใครที่ add เข้ามาปั๊บเนี่ยก็จะเห็นนะครับ user ID เนาะ profile name รูป แล้วก็อันนี้เป็น flex ที่เรียกทั้งหลายนะครับเนี่ย flex พวกเนี้ย เรียกเอามาใช้นะครับ ก็จะมาแปะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัว ID ตัวนี้นะครับ ก็จะผูกกับการเรียกเอาไว้ นะครับ ถ้า ID ตรงนี้ไม่ตรงนะครับ ID ตรงนี้ไม่ตรงก็จะไม่สามารถเรียกได้นะครับ อย่างเช่น ตรงนี้ ID มันตรงเนาะวันก็ ใช้คำว่าปรึกษา เพราะว่าอันนี้ในคอมพิวเตอร์เนาะคิดเผื่อไว้ด้วย เพราะว่าเผื่อกรณีที่แอดมินใช้คอมนะครับ ก็เราใช้ keyword เป็นคำได้เนาะธรรมดาจะมี rich menu ให้กดนะครับ ก็กดเบอร์โทรกดอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ กดแชร์ก็ได้เนาะ แล้วก็ รับยา อย่างนี้ก็จะเรียกได้นะครับ หรือว่า เช็คอารมณ์นะครับ อันนี้ในมือถือก็จะสะดวกนะครับ เพราะว่าจะเป็น rich menu ให้กดเลย ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เพราะว่าอันนี้เราสามารถกดได้ เพราะว่าผูกกับ user ID ไว้ แต่ถ้า user ID ผิดไปแค่ ตัวเดียว สมมติว่า user ID ผิดอย่างเงี้ย เนาะ ก็ครูอันก็จะเรียกอีกทีนะครับ นี่ด้วยบัญชีของครูอันนี่แหละ ปึ๊บ แบบนี้ปั๊บนี่คือ ไม่เด้งแล้วนะครับ ไม่เด้งแล้วนะ เนี่ย เงียบเลยนะครับ เพราะว่าเช็คกับ user ID ไว้เนาะ เผื่อในกรณีที่ เราจะดึงบอทเข้ากลุ่มนะครับ ก็สามารถทำได้เนาะเขาก็จะเรียก ได้เฉพาะด้วย ID ของเขาเองเท่านั้นนะครับ แต่ก็ ค่อยๆปรับไปนะครับ หรือ อารมณ์เมื่อกี้นี่ก็เรียกไม่ได้แล้ว เรียกไม่ได้แล้ว อะไรก็เรียกไม่ได้นะครับ หรือว่าใส่555เข้าไปปึ๊บ ก็จะไม่ตอบแล้วนะครับ เพราะว่าเช็คเฉพาะคำเอาไว้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยน ให้ user ID มันตรง นะพอ user ID ตรงปั๊บรอสักครู่นะครับ เราก็ลองเรียกใหม่ครับ ปึ๊บ เนี่ยครับก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะถ้า user ID ถูกเนาะก็จะอิงกับตัวนี้เลย user ID ก็จะถูกเก็บในครั้งแรกที่แอดเป็นเพื่อนกับบอทเข้ามาเลยนะครับ ในกรณีที่ เขา แอดมินต้องการที่จะเช็ค เนาะว่าคนนี้ คนไข้อารมณ์เป็นยังไงนะครับ ก็ถามเขาได้เขาก็ ฉัน ก็ไม่ดีไม่เลวเท่าไหร่ ฉันก็อ่ะ so so นะครับ มันก็จะเด้งคำว่า so so ขึ้นมาเนาะ ก็บันทึกแล้วนะครับ บันทึกตรงไหนมาบันทึกตรงนี้ครับ นี่บันทึกตรงนี้ อารมณ์ไม่ดีไม่เลวนะครับ บันทึกให้ดูอีกทีก็ได้อ่ะอารมณ์ไม่ปกติอ่ะ bad นะครับ คือครั้งแรกครูอันคิดว่าจะ ให้เขาลงได้ครั้งเดียวต่อวัน แต่ว่าอารมณ์ของเขาเนี่ยมัน อาจจะขึ้นขึ้นลงลงเนาะแล้วเราก็อันนี้เฉพาะที่ใช้กับผู้ป่วยที่ต้องดูแลใกล้ชิดนะครับ โอเคเนาะก็สามารถบันทึกได้นะครับ แล้วก็จะมี history ตรงนี้ด้วยนะครับ เราสามารถบันทึกได้ด้วยนะครับวิธีแก้ปัญหาการช่วยเหลือเนาะ ซึ่ง เรา ถ้าแอดมินเช็คทุกวันนะครับ จะทำให้สับสนเนาะเราก็ ให้เช็ควันต่อวันไปเลยก็แอดมินสามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับ ล้างข้อมูลประเมินอารมณ์ได้อันนี้ก็ไปหมดเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าใน history ยังอยู่นะครับ ยังเก็บไว้เนาะ มี user ID ตรงๆนะครับ รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ ก็ไปเทียบ user ID ได้นะครับ คนไข้ไม่น่าจะมีเยอะนะครับ ก็ ดูแลได้ทั่วถึงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นการรับยา ก็คือเช็คว่าคนไข้รับยาหรือยังนะครับ ก็จะมีตัวนี้อย่างเช่น รับยาแล้ว ก็จะมาบันทึก ในชีตนี้ นะครับคุณได้รับยาแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่รับยา ยังไม่รับยานะครับ ก็จะบันทึกเหมือนกัน แล้วบอกว่าบันทึกแล้ว มีเหตุจำเป็นยังไงยังไงก็รับประทาน รับยาตามแพทย์สั่งด้วยนะครับ ก็จะมาบันทึกใน history เหมือนกัน ตรงนี้นะครับ ก็บันทึกแก้ไขปัญหาได้เนาะเป็นโน้ตได้โอเค ทีนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามารถล้างได้เนาะวันต่อวันเลย ปึ๊บล้างไปปั๊บโดยที่ ข้อมูลยังอยู่นะครับจะล้าง เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับเฉพาะข้อมูลนะครับ โอเคเนาะ ก็อันนี้คือให้ดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับหลังบ้านก็น่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับหลายๆท่าน หลายๆสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลที่มี แผนกจิตเวชนะครับ ก็โอเคนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับใจดีเสมอครับ